แบบหนึ่งครับ Nano Robot หุ่นยนต์ขนาดเล็กที่เล็กมากครับจนแทบจะมองไม่เห็นเลย ซึ่งมีขนาดเพียง ศูนย์จุดห้า ถึง สาม ไมครอนเท่านั้นฮะเล็กนิดเดียวเลยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Go Go Guide ก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้ชาวยูทำกันค่ะ โดยส่งภาพ เอ็ม เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดแปด ค่ะ ในหัวข้อของติดตัวอะไรที่ชาวยูขาดไม่ได้ค่ะ รูปไหนนะคะ ถูกใจก็รับไปเลยค่ะ ตุ๊กตาบ็อกบ็อก iPod ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ
หมดเวลาแล้วครับ ยังไงเรื่องราวของหุ่นยนต์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะ มาติดตามกันต่อในครั้งหน้าครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามีเรื่องราวสนุกๆ น่าสนใจนะฮะ เอส เอ็ม เอส มาบอกผมครับ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  แล้วผมฮะกับน้องเจนนี่ แล้วก็ทีมงาน Go Go Guide จะพาคุณไปไกด์กันอย่างเต็มเหนียวแน่นอนครับ
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะ
อาร์ เอส One Price ครับ ปฏิวัติราคาครั้งยิ่งใหญ่ครับ เลือกโหลดได้นะครับ ทุกบริการแค่ ยี่สิบเก้า บาทราคาเดียวครับ ทั้งเพลงเต็ม เอ็ม วี เพลงรอสายนะฮะ จะโหลดแบบว่าเป็นแพ็กเกจนะฮะ หรือโหลดเพลงเดียวก็ได้ครับ ลุยเลยฮะ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับผม กดเลยฮะ ดอกจัน สี่เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพลง ดอท คอม ครับผม
และกาเซ่แฮนดี้คราฟต์นะคะ กับของรางวัลน่ารักน่ารักค่ะ
ครับผมวันนี้ผม วี เจ คารินอาร์ฟลอร์
และเจนนี่ลาไปก่อนค่ะ
ลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม วี เจ คารินอาร์ตฟลอร์
และเจนนี่หูดากร
วาไรตี้ที่อิงกระแสเด็กมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นยูคุณหรือยูใคร ในหรือนอกรั้วมหาวิทยาลัย หรือกิจกรรมใดๆที่เป็น Talk of the U
เราจะพาคุณไปไกด์กันอย่างเต็มเหนียว
อยากรู้ต้องได้รู้ อยากดูก็ต้องได้ดู
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Go Go Guide ก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้ชาวยูทำกันค่ะ โดยส่งภาพ เอ็ม เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดแปด ค่ะ ในหัวข้อของติดตัวอะไรที่ชาวยูขาดไม่ได้ค่ะ รูปไหนนะคะ ถูกใจก็รับไปเลยค่ะ ตุ๊กตาบ็อกบ็อก iPod ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ สวัสดีค่ะ นี่พี่คารินวันนี้เดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวแข่งกับหุ่นยนต์นะคะ หลังจากเมื่อวานนี้นะคะ ที่เราได้ไปสัมภาษณ์และก็รู้ข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นยนต์มาแล้ว วันนี้พี่คารินกับหุ่นยนต์เขาจะประลองการแข่งขันกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าการแข่งขันเนี่ยจะเป็นยังไง พี่คารินจะแพ้หรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้จะถามความรู้สึกพี่คารินค่ะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
มือยังยากเลยเอางี้ดีกว่า
มือยังยากเลยอะคะ
<laughs> มือยังยากเลยใช้แต่เท้า
คิดว่าจะชนะหุ่นยนต์ได้ไหม
ยี่พี่ลองโยนด้วยมือดู
อือฮึ
ไม่เห็นลงเลยสิบกว่าลูก
ไม่ลงเลย
ลองดูฮะอาจจะชนะก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เห็นแอบเห็นหุ่นยนต์ซ้อมหุ่นยนต์ก็ไปลงเลย
เดี๋ยวลองดู มั้ง หุ่นยนต์ก็ไม่ลง
<laughs> อ่าโอเคฮะเดี๋ยวเราไปลองดู
ไม่แน่พี่คารินอาจจะลงก็ได้
อาจจะลงก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปลองดูว่า
<laughs> อ่า โอเค ดู
เนี่ย กะเนี่ย
อะไรจะชนะ
อะไร work กันไป
อ่า อุ้ย ตอนนี้หุ่นยนต์ก็เกือบเข้าไปแล้วค่ะ
ใกล้เคียงกันเนี่ย
ตอนนี้ก็ตาพี่คารินแล้วนะคะ นี่พี่คารินเราก็เฉียดเหมือนกันค่ะ
ไม่ไปไหนเลยเห็นไหม
เตะปาก ค้างไว้ เกือบเข้าเกือบเข้า
ไม่ไปทางนั้นวะ
Trilbies and the glasses of white wine. And all the weekend rock stars are in the toilet.
ลมแรงไปหน่อย ตอนนี้พี่คาริน พี่คารินเล่นมือแล้วค่ะ <laughs> คุณโยนลูกสุดท้ายแล้ว เฉียด
ได้ไหมน้องเจนที่ยืนขว้างอย่างนี้นะใช้มือดีกว่า
ได้ได้ได้ อ่ะลงลงลง
มา เดี๋ยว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 
<laughs> ปุ๊บ เฉียดไปนิดเดียว
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยวะ
We'll ask if we can have six in. If not, we'll have to have two. Well, you're coming up at our end, aren't you? So I'll get one with
ยาก พอสมไม่ไม่สมควรแหละถือได้เรียกว่ายากมากเลยทีเดียวนะเดี๋ยวไปคุยกับน้องเขาหน่อยนะครับนะโอเค
ยากมาก <laughs> โอเคไป
อ่ะ กลับมาเจอที่กันอีกรอบมา <laughs> ก็เรียบร้อยน้องเจนเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มกลับบ้านนะครับสบายใจนะโอเค
ใช่ เสมอ <laughs>
อ่ะถามหน่อยฮะเมื่อกี้เห็นมันมีการยื่นจุดอะ
ครับผมใช่
ใช่ไหมมันก็เลยตำแหน่งมันก็เลยปรับเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะอ่ะเราเราถามถึงจุดแข็งกับจุดอ่อนนะ
ครับผม
ของทีมเรา
จุด
โอ้เอาจุดแข็งก็ได้จุดแข็งก่อนที่ทำให้เราคว้ารางวัลจุดแข็งของเราก่อน
จุด จุดแข็งนะครับ
อืมจุดแข็งจุดแข็ง
ก็เรา reload ลูกเราโยนลูกเราให้ตัวเตะ auto ครับแต่ทีมอื่นเขาจะ คนกดเองคือเห็นแล้วลูกแล้วก็กดเองเงี้ยครับ
อ๋อ คือคนอื่นเขาต้องรอจังหวะแล้วค่อยกด
ใช่ครับ
ของเรานี่
อ๋อ เรา auto
นับตามเวลาแล้วกดเลยอืม
ครับผม ใช่ครับ
เออเออก็ถือว่า setting ไว้แล้ว
อ่า
ครับผม
ใช่ไหมครับอ๋อ
เจ๋ง ไปได้
โอเคแล้วจุดที่อยากปรับปรุงที่เราทุกคนอยากจะปรับปรุงมี
อ๋อ ถ้าเป็น mechanic นะครับ
อะไร mechanic คือ
คือตั้งแต่พวกโครงสร้างหุ่นนะครับ เพราะว่าพวกเราฝีมือยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็คือเชื่อมเองอะไร
อ๋อ
อืม
เองมันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ
แต่ ครับแต่น้องออกกันได้ขนาดนี้ก็
นะดูสวยใช้ได้เลยเนอะ
ก็สวยแล้วนะฮะแถม
แล้วมีระบาย
ครับผม
มีพ่นสงพ่นสีด้วยอืม
สีด้วยอันนี้เออ
แล้วเวลาไปแข่งนี่เรื่องคะแนนตกแต่งอะไรไม่มีใช่ไหมไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะใช่ไหมเออโอเค
ไม่มีครับไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับผม
ได้ได้นะโอเคครับถามเลยแต่ละคนนะสุดท้ายละแต่ละคน
อืมอยากสร้างหุ่นอะไรบ้าง
อืม อยากสร้างหุ่นอะไร
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้
โอ้โหเอาใครคิดออกใครคิดออกก่อนใครคิดออกก่อนใครคิดออกก่อน
ไม่มีแล้วในในคิดคิดตอนเด็กๆเรานะ อย่างพี่คารินอยากได้หุ่นละ
พี่เหรอ อยากได้หุ่นแบบ หุ่นตัวพี่อีกตัวหนึ่งอะ
หุ่นตัวพี่อีกตัวนึงเอามาทำอะไรอ่ะ
เอาเหมือนเหมือนเลยนะ จะได้แยกไปทำงานหลายๆที่ได้รับหลายๆจ็อบอืม
เออ
ครับ
คิดออกยัง
ก็น่าจะเป็นหุ่นยนต์ช่วยชีวิตคนนะครับแบบสมมติ
อือหือ
ตึกถล่มอะไรอย่างนี้แล้วคนอยู่ข้างใต้ก็อยากให้หุ่นยนต์แบบเข้าไปช่วยคนได้อะไรอย่างนี้
พี่ว่าตึกแม่งถล่มลงแล้วตายแล้ว
ก็สืบสืบหา
สืบหา
ศพอะไรอย่างนี้ก็ยังดีครับ
ถูกต้องนะแซวเล่นแซวเล่นนะสืบสืบหาศพ
เอ้าก็
สืบหาศพ
สืบหาอะไรนะใครบอกสืบ
ถ้าถ้าตายครับหรือ
สืบหา
หาศพอะ
ว่าหา
เออ
หาหาศพหรือว่าหาผู้ผู้มีชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออ๋อเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยต้องประดิษฐ์จะไปทางนี้ต่อแล้วถูกว่าแต่ละคนถูกไหมฮะยังไงก็ไปทางสายนักประดิษฐ์หรืออะไรก็ตามสมกรรมแน่นอนนะครับโอเคนะศูนย์ศูนย์วันนี้ไม่เป็นไรนะครับเสมอศูนย์ศูนย์เดี๋ยวผมจะให้น้องเจนลองดูมั้ง
ศูนย์ศูนย์เสมอ คราวหน้าแข่งไหม โอเคเดี๋ยวคราวหน้าลอง
ตอนหน้าลองดูนะโอเคฮะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องซาซานมากนะอีกทีหนึ่งยังไงก็ขอให้โชคดีการแข่งขันต่อไปต่อไปตีรุ่นน้องละ
ได้เลย
ครับผม
นะโอเคยังไงเดี๋ยวเราจะรอติดตามว่าปีหน้า จะเป็นหุ่นอะไรกีฬาประเภทอะไรนะครับโอเควันนี้ขอบคุณน้องซาซานมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยังอยู่กับเรื่องราวของหุ่นยนต์นะครับและผมก็จะพาไปเช็คกันต่อครับกับเกร็ดความรู้เยอะแยะมากมายในช่วง Check It ครับ
ช่วง Check It
หุ่นยนต์ครับเริ่มเข้ามามีบทบาทกับชีวิตประจำวันของมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆฮะประกอบกับเทคโนโลยีก็ยิ่งพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับจึงยิ่งส่งผลให้ความสามารถของหุ่นยนต์เนี่ยยิ่งมีความหลากหลายและตอบสนองการใช้งานของมนุษย์ได้มากขึ้นอีกด้วยฮะในช่วง Check It วันนี้ครับเราจะมาดูกันนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยหุ่นยนต์มีประโยชน์และมีความสามารถในด้านใดบ้างครับ ความสามารถด้านการแพทย์นะครับ ในปัจจุบันก็เริ่มมีการนำหุ่นยนต์มาช่วยในการผ่าตัดคนไข้ โดยเฉพาะการผ่าตัดในอวัยวะที่ละเอียดอ่อนนะฮะ อย่างเช่นสมอง โดยจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญควบคุมการทำงานของหุ่นยนต์แขนกล รวมทั้งในบางโรงพยาบาล ก็ได้ใช้หุ่นยนต์ช่วยในการจ่ายยาในงานด้านเภสัชกรรมอีกด้วยฮะ ความสามารถในงานวิจัย หุ่นยนต์สามารถทำงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ร่วมกับมนุษย์ได้นะครับ เช่นการสำรวจท้องทะเลที่มีความลึก การสำรวจบริเวณปากปล่องภูเขาไฟนะครับ เพื่อเก็บข้อมูล ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานวิจัยที่มีความเสี่ยงอันตรายนะฮะ เกินความสามารถนะฮะ เกินขอบเขตที่มนุษย์จะสามารถปฏิบัติงานได้นั่นเองครับ ความสามารถในด้านงานอุตสาหกรรมครับ เราคงจะทราบประโยชน์และความสามารถของหุ่นยนต์ในงานภาคอุตสาหกรรมอยู่บ่อยครั้งนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่ที่มนุษย์ได้คิดค้นให้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยผลิตสินค้าในภาคอุตสาหกรรมได้เนี่ย ก็ยิ่งทำให้การทำงานนั้นรวดเร็วขึ้นครับ ใช้แรงงานคนน้อยลง ทั้งยังมีความแม่นยำในการผลิตมากขึ้นอีกด้วยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Go Go Guide ก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้ชาวยูทำกันค่ะ โดยส่งภาพ เอ็ม เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดแปด ค่ะ ในหัวข้อของติดตัวอะไรที่ชาวยูขาดไม่ได้ค่ะ รูปไหนนะคะ ถูกใจก็รับไปเลยค่ะ ตุ๊กตาบล็อกบล็อก ไอพอด ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะฮะ เรื่องราวของหุ่นยนต์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ติดตามชมในครั้งต่อๆไปก็แล้วกันครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นครับ อาร์ เอส วัน Price ครับ ปฏิวัติราคาครั้งยิ่งใหญ่ฮะ เลือกโหลดได้ทุกบริการแค่ ยี่สิบเก้า บาท ราคาเดียวเท่านั้นครับ ทั้งเพลงเต็ม เอ็ม วี เพลงรอสายนะฮะ จะโหลดเป็นเพลง หรือโหลดเป็นแพ็กเกจ ยังไงก็ได้ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นราคาเดียวครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไปนะฮะ ดอกจันสี่เก้าหนึ่งหนึ่งครับ หรือคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพลง ดอท คอม ครับ แล้วก็รวมถึงกาเซ่แฮนดี้คราฟนะครับ ของรางวัลน่ารักน่ารักที่มาแจกทุกๆคน หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ
พบกันนะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้าโมงถึง สิบโมง แล้วก็ สี่ทุ่ม